สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลท่าลาดขาว อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาทุกทุกท่านครับ วันนี้ชุดปฏิบัติการจิตอาสาชุมชนสัมพันธ์ ของสถานีตำรวจภูธรโชคชัย หรือชุดปั๊มกรดนะครับ ในพื้นที่ของบ้านบึงไทย นะครับตำบลท่าลาดขาวอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา ออกมาประชาสัมพันธ์ ส่งข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ขออนุญาตที่จะมาประชาสัมพันธ์ย้ำเตือนเรื่องของมาตรการในการป้องกันการแพร่เชื้อโรคนะครับ ตามประกาศของทางจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ขายทุกๆท่านนะครับ ที่จะให้ความร่วมมือในการที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับเมื่อท่านออกนอกบ้านนะครับ และมาในจุดที่เสี่ยงต่างๆนะครับ จุดที่เสี่ยงก็คือชุมชนที่มีคนหนาแน่นนะครับ เช่นตลาดนะครับ หรือสถานที่ต่างๆนะครับ ที่มีผู้คนไปติดต่อซื้ออาหารการกินต่างๆนะครับ ก็ขอความร่วมมือเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือด้วยเจล